เรื่องราวจากพระคัมภีร์มอรมอนบทที่ 4 แผ่นจารึกทองเหลือง ลีไฮบอกนีฟายว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เขาและพี่ๆกลับไปเยรูซาเล็ม พวกเขาต้องไปเอาแผ่นจารึกทองเหลืองจากชายที่ชื่อเลบัน แผ่นจารึกทองเหลืองเป็นบันทึกสำคัญ มีคำบอกเล่าเกี่ยวกับบรรพบุรุษของลีไฮและมีพระคำของพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเปิดเผยผ่านศาสดา เลมันและเลเมเอลไม่ต้องการกลับไปเอาแผ่นจารึกทองเหลือง พวกเขาบอกว่ามันยากเกินกว่าจะทำได้ พวกเขาไม่มีศรัทธาในพระเจ้า นีฟายต้องการเชื่อฟังพระเจ้า เขาทราบว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเขาและพี่ๆให้ได้แผ่นจารึกทองเหลืองจากเลบัน เลมัน เลเมเอล แซม และนีฟายเดินทางกลับไปเยรูซาเล็มเพื่อไปเอาแผ่นจารึกทองเหลือง เลมันไปหาเลบันและขอแผ่นจารึก เลบันโกรธและไม่ยอมให้แผ่นจารึกทองเหลืองแก่เลมัน เลบันต้องการฆ่าเลมันด้วย แต่เลมันหนีไปได้ เลมันเล่าให้น้องๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เขากลัวและต้องการล้มเลิกและกลับไปหาบิดาในแดนทุรกันดาร นีฟายกล่าวว่าพวกเขาไม่อาจกลับไปได้โดยไม่มีแผ่นจารึกทองเหลือง เขาบอกให้พี่ๆมีศรัทธาในพระเจ้ามากขึ้น และพวกเขาจะสามารถไปเอาแผ่นจารึกทองเหลืองได้ นีฟายและพี่ๆกลับไปยังบ้านเดิมในเยรูซาเล็ม พวกเขารวบรวมทองและเงินเพื่อนำไปแลกกับแผ่นจารึก พวกเขาเอาทรัพย์สมบัติของพวกเขาให้เลบันดูและเสนอว่าจะแลกทรัพย์สมบัติดังกล่าวกับแผ่นจารึก เมื่อเลบันเห็นทองและเงิน เขาอยากได้จึงโยนพวกเขาออกมา เลบันสั่งให้คนใช้ของเขาฆ่าบุตรของลีไฮ นีฟายและพี่ๆวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน เลบันเก็บทองและเงินของพวกเขาไว้ เลมันและเลเมเอลโกรธนีฟาย พวกเขาตีนีฟายและแซมด้วยไม้ เทพมาปรากฏและบอกเลมันกับเลเมเอลให้หยุด เทพกล่าวว่าพระเจ้าจะทรงช่วยให้พวกเขาได้แผ่นจารึก เทพกล่าวด้วยว่านีฟายจะเป็นผู้นำเหนือพี่ๆ นีฟายบอกพี่ๆให้มีศรัทธาในพระเจ้าและไม่ต้องกลัวเลบันกับคนใช้ของเขา นีฟายให้กำลังใจพี่ๆกลับไปเยรูซาเล็ม คืนนั้นพี่ๆของนีฟายซ่อนตัวอยู่ในกำแพงเมือง ขณะที่นีฟายลอบเข้าไปข้างใน เขาเดินตรงไปที่บ้านของเลบัน เมื่อนีฟายเข้าไปใกล้บ้านของเลบัน เขาเห็นคนเมานอนอยู่กับพื้น เลบันนั่นเอง นีฟายมองเห็นดาบของเลบันจึงหยิบขึ้นมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงบอกให้นีฟายฆ่าเลบัน แต่นีฟายไม่ยอมฆ่าเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงบอกนีฟายอีกว่าให้ฆ่าเลบัน นีฟายจึงจะได้แผ่นจารึกทองเหลือง ครอบครัวของลีไฮต้องการแผ่นจารึกเพื่อพวกเขาจะได้เรียนพระกิตติคุณ นีฟายเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงฆ่าเลบัน จากนั้นนีฟายก็สวมเสื้อผ้าและเกราะของเลบัน นีฟายเข้าไปในบ้านของเลบันและโซรัมซึ่งเป็นคนใช้ของเลบันเห็นเขา นีฟายทำท่าทางเลียนเสียงให้เหมือนกับเลบัน เขาบอกโซรัมให้ไปเอาแผ่นจารึกทองเหลือง โซรัมคิดว่านีฟายเป็นเลบัน ดังนั้นเขาจึงมอบแผ่นจารึกให้ นีฟายบอกโซรัมให้ติดตามเขาไป เลมัน เลมูเอล และแซมเห็นนีฟายมาถึงก็เกิดความหวาดกลัวด้วยคิดว่าเป็นเลบัน พวกเขากำลังวิ่งหนีแต่ก็หยุดเมื่อนีฟายร้องเรียกพวกเขา โซรัมจึงรู้ว่านีฟายไม่ใช่เลบัน เขาพยายามจะวิ่งหนีแต่นีฟายจับตัวโซรัมไว้และสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายถ้าเขาจะออกไปในแดนทุรกันดารกับนีฟาย โซรัมยินยอม นีฟายและพี่ๆจึงนำโซรัมและแผ่นจารึกทองเหลืองกลับไปหาลีไฮและซารายา พวกเขามอบแผ่นจารึกทองเหลืองให้กับลีไฮ ท่านและซารายายินดีที่ลูกๆปลอดภัย ทุกคนมีความสุขและขอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้า ลีไฮอ่านแผ่นจารึกทองเหลือง ในนั้นบอกเรื่องราวเกี่ยวกับแอดัมและอีฟ รวมทั้งการสร้างโลก และยังมีถ้อยคำของศาสดาอีกหลายท่าน ลีไฮและนีฟายมีความสุขเพราะพวกเขาเชื่อฟังพระเจ้าและสามารถไปเอาแผ่นจารึกทองเหลืองมาได้ ครอบครัวของลีไฮนำแผ่นจารึกทองเหลืองไปด้วยขณะที่เดินทางในแดนทุรกันดาร ดังนั้นพวกเขาจึงสอนลูกๆถึงพระบัญญัติที่บันทึกไว้บนแผ่นจารึก